สวัสดีครับสวัสดีครับยังคะ สวัสดีครับกันเลยอุ๊บครับกันอาเธอร์สวัสดีค่ะอ่ะดีเจสวัสดีครับก่อนดีเจวันไบ วันไบสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับหล่อๆว้าย ค่ะก็น้องวันนี้น้องดีเจก็ได้หัดเอ่อ เข้าห้องน้ำในห้องน้ำเองได้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องให้บอกนะคะเวลาเขาปวดเขาก็จะเข้าไปนั่งเองได้เลยนะคะโบก็เลยสั่ง ตอนแรกเขาก็ได้แล้วนะคะได้จักรยาน จักรยานปั่น นะคะอันใหม่นะคะแล้วเสร็จทีเนี้ยเขาก็ไม่ยอม ยังยังไม่ยอมที่จะนั่ง ยังไม่ยอมที่จะนั่งในห้องน้ำนะคะยังไม่ยอมที่จะนั่งก็เลยคือเขาคือเขาพยายามแต่เขากลัวเขากลัวที่จะถ่ายออกมาเพราะว่าเขาถ่าย คือมีความที่จะแบบว่า คือใหญ่นะคะคือ ไซส์ใหญ่มากนะคะเพราะว่าเขาเขาไม่กล้าที่จะถ่ายแล้วเขาอั้นไว้อั้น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 แล้วก็แบบมันก็ทำให้เอ่อ มันใหญ่อะนะคะเขาก็เลยไม่กล้าที่จะนั่งในห้องน้ำแล้วก็ถ่ายออกมาแล้ว เอ่อ เราก็เลยไปปรึกษาคุณหมอเพราะว่าเขา เขาเหมือนเขาอั้นแล้วเขาปวดท้องอะค่ะปวดข้างนึงเนี้ยค่ะแล้วเขาก็เลย เขาก็เลย กลัวที่จะเข้าห้องน้ำแล้ววันนั้นเขาปวดท้องมากปวดท้องมากจนเดินไม่ได้นะคะเราก็เลยปรึกษาหมอนะคะ เราก็เลยปรึกษาหมอหมอก็เลยบอกว่าเอ่อ เดี๋ยวจะสั่งยาให้เป็นยาเหมือนยาถ่ายอะค่ะยาถ่าย ก็เลยให้เขากินทุกวันอะนะคะกินให้กินเช้าเย็น เขาก็ยังไม่กล้าเข้าห้องน้ำแต่เราเราก็ใส่ ใส่เอ่อแพมเพิร์สให้นะคะใส่แพมเพิร์สให้ประมาณ สามวันค่ะประมาณสามวันเขาก็เขาก็ถ่ายแหละค่ะเขาถ่ายแต่เขาถ่ายไม่ออกมาไม่เยอะนะคะเพราะเขาไม่ได้นั่งอะเนาะ แล้วเสร็จทีเนี้ย หลังจากสามวันไปนะคะ เขาก็ได้ คือเหมือนเขาปวดมากๆอะค่ะคือเหมือนเขาปวดมากๆแล้วเขาก็เลยวิ่งวิ่งไปนั่งเหมือนเขาบอกว่าเขาปวดเขาปวดท้องเขาปวดฉี่นะคะเขาปวดฉี่เขาจะไปฉี่เขาก็ไปฉี่พอนั่งปุ๊บแล้วแบบมันออกมาเลยอะค่ะมันออกมาแบบ ออกมาแบบใหญ่แล้วก็แบบเป็นเป็นน้ำน้ำนิดนึงอะนะคะก็เลย เขาก็ดีใจอะนะคะที่ที่ถ่ายออกมาได้นะคะแล้วเขาก็บอกแม่แม่ฉัน ฉันทำได้ฉันถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยดีใจ โบก็เลย สั่งจักรยานให้เขาเพิ่มแต่เป็นจักรยานที่เป็นแบบว่า เออเป็นจักรยานที่แบบทั้งปั่นได้แล้วก็ปั่นไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาชอบเขาชอบแบบ เขาชอบแบบเอาขา เอาขาปั่นเอาเอาขาเดินเอาอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโบจะเดี๋ยวโบจะประกอบแล้วก็จะเอาให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงแล้วตัวนี้ที่โบสั่งมาคือมันมันปั่นได้ด้วยปั่นได้ด้วยแล้วก็ถอดออก ถอดออกแล้วก็ใช้ขาอย่างเดียวได้เหมือนกันนะคะโบก็เลยออเดอร์ตัวนี้มาให้เขาเพราะว่าเขายอมที่จะอยู่ดีๆเขาก็ไปนั่งแล้วก็ถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ วันนี้เขาก็ทำเองเหมือนกันนะคะ คือโบอยู่ในสวนแล้วเขาก็ปวดท้องเนาะ ปวดท้องแล้วเขาก็มานั่งของเขาเอง นั่งของเขาเองโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องมาบังคับแบบเออนั่งถ่ายนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโบไม่ได้บังคับนะคะ เขาก็เลยแบบมานั่งเองแล้วก็ถ่ายออกมาเอง แล้วก็ตะโกนเรียกเราว่าแม่แม่แม่ถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โบก็เลยเออดีใจอะเนาะ เราคือลูกเราทำได้อะเราหัดมาให้ประมาณหลายเดือนเหมือนกันค่ะที่ที่ให้ลูก พยายามที่จะเข้าห้องน้ำเอง แต่ว่าลูกกลัวที่จะถ่ายออกมานะคะ เพราะว่าเขาเขาเขาถ่ายออกมาใหญ่แล้วก็จะปวดแต่เนาะคะ ปวดเขาก็จะปวด แบบเหมือนเจ็บ เขาเลยไม่กล้านั่งนะคะ แล้วพอเขาทำได้ปุ๊บเราก็ต้องมีรางวัลปลอบใจให้เขานะคะค่ะ เราก็เลย สั่งจักรยานมานะคะ ตอนนี้ก็ดีใจนะคะ จับ กรรไกรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปประกอบกันเลยค่ะ ไปไปประกอบกันค่ะ You want to help mommy? ตอนนี้ก็มีเด็กช่วยเยอะเลยนะคะ You want it? What color you want? สีอะไรคะ
Hey.
What color you want?
Red.
You want red color? Are you sure?
No.
You sure inside red color? What do you think?
Did you see? Wow!
What's that?
No, did you see? Mommy, see!
<gasps> What color?
Red! Wow! That's mine!
This you. Wait, because you poo in the toilet. Mama order for you because you poo in the toilet. So when you need poo, you go sit in the toilet, alright? Or sit in the pot. Okay? This is for good boy. Are you good boy? เด็กดีใช่ไหมไหนทำ good boy ทำไง อยู่ได้อันนี้แล้วต้องทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อน Thank you หรือยังคะ หล่อๆสิ
Um, and that's my face, Mommy. Yeah. What? And
Okay, mommy will.
Oh,
Thank you. I said thank you. Take a I said this one. ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Mommy.
อืม
Mommy, no.
อะไร
No.
That is mommy.
Oh, no, is that right?
No, she don't need she Mommy. She said Donny. She said money. We no honey. No honey. No.
Yeah.
No, no, no. Oh, no, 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 no.
Oh no no, oh no no.
No, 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 no,
เอา
we need
มามา มามาดู wrong way. ปะปะดาดาดาปะปะปะดาปะ
Now what? Mom, see the pretty on.
โอ๊ยไม่ต้องดีกว่า เอ๊
Wow, mommy, mommy.
ไหนอะ Why is not on?
What?
Why is not?
Mm-hmm.
Where? Oh. <laughs>
None.
Oh!
What?
Oh!
Three.
Wait.
Little see, mommy.
Put it in a box. Sit down.
Not my face.
Mom.
So when you need bike, you can take this out.
Wow!
Wait, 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 not finished yet. Mama, take this one. Mama, lock this one.
Thank you, Mommy.
You're welcome. Because you can poo in the toilet.
Ne?
Yeah, Mama buy for you because you poo in the toilet.
Ne.
Right?
Uh,
อันนี้น็อตอะไรวะอ๋อสเปรย์แน่เลย
thank you.
เฮ้ยมามาเช็คก่อนค่ะนี้ อ้าวไม่ตรง ไป open the door.
Open door. Oh, did it open door already?
Can move.
Hmm?
No. ทำยังไงก่อนครับ
Mom.
<laughs> ทำอย่างนี้ คิสหรือยัง Say
Thank you.
love
Left.
love love
Up.
love you mommy.
Thank you, Mommy.
Kiss mommy. You wanna be hot?
What?
You wanna give me hug?
What?
You wanna give me cuddle?
No.
Mm.
Ah!
Right, go.
Daddy, Mommy. Wow! Whoa, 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 whoa.
Right here.
Mm.
Go. Woo!
The T V and say,
Yeah.
Mom, I just need to know.
And on.
Mm-hmm.
Okay. Let me see. อะไรเนี่ย
I put red. Mom, Eddie, no, no.
See.
Mom,
Yeah.
what?
Ow.
Can you turn this way? ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปั่นนะคะ คือขาที่ที่ปั่นคือปั่นได้นะคะ ปั่นข้างหน้านี้นะคะ เวลาเราไม่ใช้นะคะ เวลาเราไม่อยากปั่นเราก็ถอดแล้วก็เอามาเก็บไว้ข้างบนนี้ได้นะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เก็บไว้ข้างบนได้นะคะ ดีเจอยากปั่น
Oh, wait. Go. Mama, then learning.
เอาเอาเอา ไป เออ ไปดิ ทูให้ไหมอ่ะ เว้ย มาเช็ดดูยูก่อน นี่เช็ดอย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นไปประมาณนี้เนาะ Go
Mom, African sword.
<laughs> No, I cannot try. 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 You have to move this first, then you can do it. <laughs> Wait, Mama, move first. Let's see. I have to move you. Then you can. Right. Go. Try it. Go. A little bit.
Yeah.
Come.
Be there, Mommy.
Yeah, better, yeah. Okay, go.
Yeah.
Whee!
Be on side.
Yeah, we go play outside soon. Give me that.
No.
Mama, Mama, put it down a little bit. Mama, take this away, then you can play easy.
Two.
Right?
Hi, friend. No, night, no, no.
Mm.
No, did no, night, no, no. Did no. Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa, whoa. So I know auntie, mommy, no. No, no, night, no.
Yeah, you don't like, but you can put here. Put it here.
Mm.
Because you're not gonna lose them.
Yeah. Mm,
Yeah, not lose it.
Whoa, whoa, whoa.
Right.
What? And mommy be here?
Right. Go. Mm.
Papa, mommy.
You want like this one? No. Right.
Mommy!
Peter, sit here. Go. ค่ะก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ชื่นชอบใหญ่เลยนะคะ ไม่ยอมปล่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาน้องไปเล่นข้างนอกก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามโบด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็จะมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ แล้วก็ที่โบทำคลิปขึ้นมานะคะ เพราะว่าโบจะ เก็บความทรงจำของแต่ละวันที่เราได้ทำขึ้นมานะคะ แต่ละวันที่โบได้ผ่านมานะคะ เราก็เก็บ ความทรงจำนี้เอาไว้ใน YouTube แล้วกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โบ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โบ แล้วก็เด็กๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน bye Kiss bye.